กินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมาแล้วค่ะ อุ้ย คือทักเป็นภาษากลางค่ะมื้อนี้ จูนมาแล้วจ้า ตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่งพี่น้อง จูนสิกินอาหารจานเดียวนะคะ จูนผัดหมู มาภาษากลางแล้ว ผัดหมูใส่น้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ เผ็ดหูดับ <laughs> มากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ The time now 3:30 p.m. I'm going to have stir fry pork in chili paste, yeah, with long bean. Come join me, come come. มาพี่น้องมา มากินค่ะ อันจูนใส่น้ำพริกเผาแบบเผ็ดมากค่ะ แต่จูนมีแบบเผ็ดกลางด้วย ซื้อกระปุกใหญ่ไว้เลยค่ะ น้ำพริกเผา มา จูนสิกินแบบห่อนะคะเนาะพี่น้องค่ะ บักพริกที่ซื้อมานะคะนี่ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่ค่ะ ฮู้แล้วว่าเป็นบักพริกอีหยัง นี่ จูนจะห่อค่ะ เพราะจูนชอบกินแบบนี้ แล้วก็ใส่พริก มากินนำกันพี่น้องมา อ้ำค่ะ ต้นหอม ผักชีป้อม ผักหอมป้อม ผักสลัด กรีนบัตเตอร์เวียค่ะ สลัดหอมกรีนบัตเตอร์เวีย กรอบกรอบค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ พริก จูนใส่บักลูกโดดเลยไหมคะ จูนผัด จูนใส่บักลูกโดดใส่น้ำ <laughs> มีมาด้วย กระเจี๊ยบ แซ่บค่ะ ตอนแรกคิดว่าจูนสิหยุมมือเลยค่ะ เปิบมือค่ะ เปิบมือ ผักขมฝรั่ง แครอท หอมแดง มะลวกกระสุนค่ะ กัดหอมแดงขึ้นคอทันที ใส่พริก ลูกโดดไปด้วย อร่อย แซ่บพี่น้อง กินแบบใช้ช้อนแบบหยุม <laughs> ผักหลายจะกินหยังแน่ ผักสลัดที่นี่ถูกถูก คุณภาพดีๆทั้งนั้นสลัดที่นี่ ใส่พริก มีกะหล่ำด้วย บักพริกลูกโดด แซ่บๆพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำกรอบๆก็กินอร่อยค่ะ จุนมักกินค่ะ กับผัก ติดฟันแล้วค่ะ มักบักพริกคัก มันเผ็ดแสบเสียงแม่ย่าหัวหลอบกับลิงหน่อยค่ะ อื่นแม่ย่ากับเมีย นั่งรถไฟกลับเองค่ะ บ่ให้พ่อปู่มาหับขับรถไกลค่ะตั้ง3 ชั่วโมงกว่า ให้พ่อปู่ไปหับอยู่เลออนค่ะ คุณสามี เพิ่งมาถึง <laughs> วางบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะแฟนจุนมาถึง แซ่บแซ่บ กินแนวเจ้าของมักกะสิแซ่บค่ะ <laughs> กินผักกับ มันซอยเพิ่มรสชาติ ผักสลัดกรอบๆหวานๆ เพิ่มรสชาติอีหลีพี่น้อง บักพริก ไผที่เพิ่งสิลองหัดกินผักนะคะให้เลือกผักที่เฮามักกินเด้อค่ะเด้อ เลือกกินผักที่เราชอบเป็นอันดับแรกก่อนแล้วค่อยลองกินชนิดอื่น ไม่ลองชิมเราก็ไม่รู้รสค่ะ ว่าเราจะชอบกินผักนั้นหรือเปล่า <laughs> สามีจูนน่ะบ่มักกินหมักแตงค่ะ ลาวว่ามันจืด บ่มีรสชาติ จูนรัวกระสุน กินข้าวหลายหลายจูน เมื่อวานออกไปช้อปปิ้ง หนาวคักลมเย็น พี่น้อง มันแซ่บ หมากพริกมันสด มันกัดน่ะ มันกรอบค่ะ <laughs> เรื่องแสบท้องค่อยเว้ากันค่ะ ตอนกินนี่แสบอยู่ แต่อย่างที่จูนเคยบอกค่ะ ถ้ารู้ว่าเผ็ดปุ๊บจูนหยุดปั๊บค่ะ มีลิมิตอยู่ บ่ฝืนเจ้าของ กินแบบสดๆ มันสิเผ็ดคักกว่าเฮ็ดสุกแล้วค่ะ ใบน้อย ห่อบ่ได้แล้วใบมันน้อย แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็ผัดทั่วไปไหมค่ะ หอมมาก ห่อไม่ได้แล้ว มันใบเล็ก หอมแดงฝรั่งแบบยาวไหมคะ เผ็ดแฮงค่ะ ขึ้นจมูกเลย ขึ้นคอเฮานี่แหละ พริกเม็ดสุดท้าย ว้าว แซ่บอีหลี ต้นหอมขึ้นจมูก หอม หอมแดง โอ้ จุนแทบสิพ่นไฟ ว้าว โล่งคอโล่งจมูกเลยบัดทีนี้พี่น้อง น้ำตาไหลยาว โอเคเนาะจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้แซ่บ อยู่ท้องปักเลย <laughs> บ่ต้องกินหยังเพิ่มอีกเลยค่ะทีนี้ คลิปนี้จุนขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เบิ่งว่าสิได้กินอีหยังคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ